โปรยให้ท่านผู้ชมได้ฟังการสานสัมพันธไมตรีระหว่างออสเตรเลียและไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ จังหวัดพิษณุโลกเราได้รับเกียรติครับจากปลัดกระทรวงการต่างประเทศและการค้าออสเตรเลียนะครับและเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย เดินทางพร้อมคณะมาเยือนที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ที่ห้องสมเด็จพระเอกาทศรสชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก มิสซิสเจนส์อดัมปลัดกระทรวงการต่างประเทศและการค้าออสเตรเลีย พร้อมด้วยดรเอนเจล่าแมคโดนัลล์เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เดินทางคารวะนายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เพื่อพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับวัฒนธรรม เศรษฐกิจการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ และยังคงเป็นการสานสัมพันธ์อันดีครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศออสเตรเลียอีกด้วยครับ
ค่ะ ต่อมาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ มิสซิสแจนอดัมนะคะปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็การค้าออสเตรเลียนะคะ ดรแองเจล่าแม็กซ์โดนัลนะคะ เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ท่านได้เดินทางเข้าเยี่ยมโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ซึ่งอดีตเมื่อปีพุทธศักราช 2522 นะคะ มิสซิสแจนอดัม ปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็การค้าออสเตรเลียเนี่ยได้เป็นเยาวชนแลกเปลี่ยนโรตารี่นะคะ แล้วก็เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี จึงอยากกลับมาเยี่ยมชมโรงเรียนคณะครูอาจารย์ แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยการนี้นายสุรสิทธิ์ลาภอินทรีย์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ก็นำคณะครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีให้การต้อนรับนั่นเองค่ะ
ซึ่งการเดินทางเยือนจังหวัดพิษณุโลกครับนับถือว่าเป็นวาระโอกาสที่ดีอย่างยิ่งนะครับของการเดินทางเยือนต่างประเทศครั้งแรกของมิสซิสเจนอดัมตั้งแต่ได้รับตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศและการค้า ถือว่าเป็นการเน้นย้ำครับความสัมพันธ์ระหว่างระดับหุ้นส่วนไทยออสเตรเลีย ที่มีรากฐานจากผู้คนทั้งสองประเทศในเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ในความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีนะครับ ปีนี้ไทยออสเตรเลียได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตที่มี 2 ประเทศเชื่อมโยงกันอย่างเข้มแข็งจริงใจผ่านด้านภูมิศาสตร์ประชากร สายใยในครอบครัวภาคธุรกิจการศึกษาและการท่องเที่ยวทั้ง 2 ประเทศก็นี่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของปลัดกระทรวงการต่างประเทศและการค้าของออสเตรเลีย
ค่ะ
และเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย นิมิตหมายหลายๆ คนอาจจะงงๆว่าเอาเขามาดูงานเฉยๆละมั้งแต่นิมิตหมายในการมาดูและเส้นทางร่องรอยเศรษฐกิจภาคเหนือตอนล่างโดยอย่างยิ่ง จังหวัดพิษณุโลกซึ่งถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นดาวเด่นของภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ
รองหรือพอๆกับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย จะเห็นได้ว่าการเชื่อมโยงเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุน สมมติมิสซิสเจนส์อดัมเนี่ยเห็นโอกาสเรื่องของนักเรียนแลกเปลี่ยน
ค่ะ
เราอาจจะได้โควต้าการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศที่มากขึ้น เราแลกเปลี่ยนเรื่องของวิชาการซึ่งกันและกันนำพาเรื่องของมันสมองกลับประเทศ
อืม ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการค้าการขายออสเตรเลียเองบริโภคอะไร เช่นขนมปังหรือ รับประทานข้าว สิ่งเหล่านี้เองจะเป็นการคุยนอกรอบเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกันระหว่าง 70 ปีที่เราคบหากันมาได้สานสัมพันธ์ไมตรีอันแน่นแฟ้นนะครับ
ค่ะ